สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Paet Punch Chanel อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่วังปลาอยุธยา
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ ก่อนเข้าไปก็ต้องทำการเซ็นชื่อก่อนค่ะ
ตอนนี้ก่อนเข้านะคะ ก็จะมีปลาให้ชมเยอะแยะหลากหลายเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปนะคะ ว้าว ตอนนี้เป็นซุ้มแรกก็ทางเข้าเป็นประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็มีปลาเยอะแยะหลากหลายเลย
เป็นปลาน้ำจืดนะคะ มีมากมายหลายชนิดเลย
ตอนนี้น้องพัดก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ ยังไม่รู้จักปลาเลยสักนิด เดินอ่านป้ายไปเรื่อยๆเลย ยังไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้ in love กับปลาน่ารักน่ารักมาก เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ เจอปลาแปลกๆเยอะแยะเลย นี่ อันนี้เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ได้แต่อ่านชื่อ ดูสิ ปลาน่ารักมากๆเลย ดูสิทุกคน ทุกคนต้องไปกันนะ ปลาตัวสีดำนี่ชื่ออะไรอ่ะ นี่ของเล่นที่น้องพันอยากได้มาก